สวัสดีค่ะ สวัสดีจากอเล็กซาน เดรีย Virginia สหรัฐอเมริกา
All right, where are we going?
To L A Mart.
L A Mart and some kind of international food market that's right across the street and we haven't been to yet, but we're gonna run in real fast and make sure there's nothing we're missing.
What's planned today?
We are having company for Thai food.
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปที่ร้านสะดวกซื้อของทางอเมริกาเนี่ย ชื่อร้านแอล
L A Mart.
เอ Mart เพราะเราจะมีเพื่อนมากินข้าวด้วยที่บ้านค่ะ วันนี้เราไปหาวัตถุดิบอาหารไทยกัน เราอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะว่าถ้าอยู่อเมริกาเนี่ยมันยากไหมที่จะหาของข้าวของไทยอย่างเช่นอาหารการกินค่ะ วัตถุดิบในการทำอาหารไทยนั้นก็ขึ้นอยู่ตามแต่ละรัฐนะคะ แต่ละเขต บางโซนบางพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนเอเชียอยู่นี่ก็จะหาของไทยจะหาพวกมะละกอหรือตะไคร้ใบมะกรูดนี่โอ้โห หายากมากๆ เชอร์รี่ที่นี่ขายถูกค่ะ ก็ประมาณเกือบร้อยบาท ส่วนมะม่วงที่เห็นอยู่นี่น่าจะมาจากเม็กซิโกถ้าข้อมูลไม่ผิดนะคะ เราเห็นว่าร้านอาหารไทยหลายๆร้านเนี่ยเขาก็ซื้อไปทำมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะ อี พี นี้ก็จะรวมวันเสาร์และวันอาทิตย์ไว้ด้วยกันนะคะ ถ้าใครไม่อยากดูเราช้อปปิ้งอาหารไทยก็ให้ข้ามไปที่นาทีที่หกกว่าๆค่ะ อันนั้นเราพาไปเก็บลูก Black berry ค่ะ
Prickly pear cactus.
Take that. How they eat, darling?
ผักต่างๆก็มีกระบองเพชร
This one.
Uh, I'm
ขายด้วย นะคะ
What you do?
told, I think I've had it before.
Your sister bring for me to cook. I'm not really sure how, what to do.
Yeah, you threw in a green curry, didn't you?
<laughs>
<laughs>
Tastes a little bit sour for me. But I'm curious to know how they cook.
และนี่ก็คือแดนดิไลน์ค่ะ ผักยอดฮิตของคนไทยในต่างแดน คนไทยในต่างแดนนะคะ เขานิยมไปเก็บ แล้วก็เอามาแกงแทนใบขี้เหล็กค่ะ รสชาติจะขมมันอ่อน แต่มันมีความหอม อ่า เป็นลักษณะเฉพาะตัว เราชอบกินมากๆเหมือนกัน เราเอามาผัดใส่ไข่ แต่ต้องต้มก่อนนะคะ ต้มแล้วก็คั้นน้ำออก
ผักอันนี้ค่ะ
You got
เหมือน
make them cut pecan.
มันสำปะหลัง เหมือนยอดมันสำปะหลังบ้านเราเลย ซื้อไปคราวที่แล้วก็ไปแห้งตายเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ทำกับข้าว เห็นอะไรแปลกๆบ้าซื้อแล้วก็ไม่มีเวลาทำ แล้วนี่ด้วยค่ะ อันนี้ ใบเตยราคาหกดอลลาร์ เรายอดมะรุม
That's for hot pot.
ยอดมะรุมค่ะ ราคาหกดอลลาร์
และก็ที่ถูกใจมากก็คือตะไคร้นะคะ
Lemongrass.
ขายเป็นมัดๆ
This looks like hot pot heaven right here.
เป็นกำเลย ในหนึ่งมัดนั่นก็มีหลาย หลายต้นเลยทีเดียว
Mong koi.
แล้ว ก็หัวใหญ่ด้วยค่ะ
Mong koi.
น่าจะมาจากเวียดนาม อันนี้แตงเกาหลีค่ะ เห็นว่าสวยดีเลยถ่ายมาให้ดู
ที่นี่มีถั่วฝักยาวไทยด้วยค่ะ จะเอาไปทำผัดพริกแกง
I like this one.
This one
Okay.
โอเค yeah. อื <laughs> ผักบุ้งนะพี่รัก
Oh,
นะ
what? Is it?
No, maybe not.
It's called leaf potato. It looks like the first time they have it.
Yeah. ไม่มีมะเขือไทย เดี๋ยวเราจะใช้มะเขืออันนี้ไปทำแกงกะหรี่ แกงเขียวหวาน โอเค
Cool.
That's good. Okay, we use this instead uh, the green one.
เรามาเจอขนุนค่ะเพื่อนๆ แอล เอ Mart เนี่ยเขามีขนุนขายตลอดค่ะ แต่เราไม่เคยซื้อเพราะว่าเดินผ่านทีไรมันเหมือนจะไม่ค่อยแก่เราก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อไปแล้วเอาไปบ่มที่บ้าน เพราะกลัวว่าเอามาแล้วมันจะไม่ไม่กินไม่ได้ทีหลังประมาณนั้นเราเลยไม่ซื้อ วันนี้เราจะซื้อไปนะคะ และซื้อมาก็ไม่ผิดหวังค่ะ หวานแล้วก็เนื้อเยอะดี เพื่อนฝรั่งนี่ชอบมาก ขอห่อกลับบ้านตอนกลับด้วยค่ะ
มีผักขยงด้วยค่ะ
Look at this one.
ผักขยง แล้วก็ ใบโหระพา
Winter melon. Winter melon here.
Yeah.
That's the hot pot stuff.
โอ้ว้าว อันนี้ไม่ใช่ใบมะกรูด เป็นใบมะนาว หาใบมะกรูดสดยาก อีกอย่างที่อยากให้เห็นนะคะ ว่าที่นี่มีขายก็คือมะละกอ แข็งๆค่ะเนี่ย อันนี้ลูก อยู่ตรงนี้ไม่มีอดค่ะ ส้มตำ
เราเคยไปบ้านแฟนที่เชสเตอร์ตัน อินเดียนา พริกสดนี่หายากมาก แล้วก็หมูสามชั้นหายังไงก็ไม่มี ตะไคร้นี่ไม่มีสดเลย แล้วก็พริกสดเหมือนกันพริกสดไทยเนี่ยหายังไงก็ไม่มี
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ
ทรมานค่ะหาของกินไทยลำบาก
แซลมอน ท้องปลาแซลมอนเราจะเอาไปอบวันนี้ เพราะงวดที่แล้วเราเอาไปอบแล้วอร่อยมากๆ เราจะทำอีก เป็นอาหารกับแกล้มเบียร์ค่ะ Beer food salmon salmon crispy salmon so we you pick that eh?
You pick. I like this one right on top, baby.
Mm. Two pack.
I wanna get three 'cause I'm gonna keep one in the freezer for us.
Yeah, check. Uh, yeah.
Look at this one.
คุณสามี
Ooh. Ooh.
คุณสา
A little wet.
คุณสามีชอบชอบเมนูนี้มาก จัดไปสาม <laughs> Alright.
เราซื้อของสดหลายอย่างเลยนะคะ พวกอกไก่แล้วก็เนื้อปลาต่างๆ วันนี้ค่าเสียหายก็ สี่พันเจ็ดร้อย ค่ะ การอยู่เมืองนอกก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถือว่าพอดีพอควร เพราะอะไรๆก็ที่นี่ถ้าของนำเข้านี่ก็อาจจะแพง แล้วก็ค่าครองชีพที่นี่มันก็จะสูงกว่าบ้านเราด้วย เราไม่เอามาเปรียบกันเนาะ ถือว่าเป็นการโชคดีของเราไปค่ะ ที่ได้อยู่ใกล้ แอล เอ Mart เพราะว่าเขามีมะละกอ
So I think
ขายตลอดเลย แล้วเราก็ซื้อมาติดตู้เย็นเอา
I'm gonna walk down and meet
ไว้ เราไม่เคยอดส้มตำเลยค่ะ
Joe, okay?
กับข้าววันนี้ก็มี ท้องปลาแซลมอน
Not very far, and I'll just meet them like halfway.
อบกรอบ
I'm irritated as fuck that we have to take all their stuff.
แกงเขียวหวาน ปอเปี๊ยะ กะเพราไก่
Everybody knew that, but me, I didn't know.
มีขนุนที่ซื้อมานั่นรสชาติ หวาน ดีเพื่อนๆที่ชอบกินกันมากเลย
And I, I was like, luckily we have,
มัวแต่ยุ่งทำ กับข้าวจนไม่ได้
like, we, we, we could.
ถ่ายรูปค่ะ ในเช้าวันถัดมาเราก็ไม่ไปเที่ยวไหนไกลนะคะ ยังอยู่แถวบริเวณที่พักของเรา เพื่อที่จะสำรวจแถวๆนี้ค่ะว่ามีสถานที่เที่ยวอะไรบ้าง
This is good.
เรามาที่เส้นทางเทรลเส้นเดิมค่ะ คือ Cameron Run Park เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะเราไปทางฝั่งขวามือนะคะ เราไปสำรวจมาแล้วฝั่งขวามือ อาทิตย์นี้เราจะไปทางฝั่งซ้ายมือค่ะ Today is beautiful day, so we decide to go out to go for hike and have some fun.
Beautiful day, huh?
ช่วงนี้เข้าฤดู ซัมเมอร์แล้วนะคะ
Sun's pretty hot though.
อากาศก็ดีเหมาะกับการเดินเที่ยวมากๆค่ะ Cameron Run Park is not too far from where we live. Last week we here already, but this week we decide to do it again. Why not? ฝนตกติดกัน สาม วันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าซัมเมอร์ พอฝนหยุดตกต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวขจีไปหมด เอกับชาวก็จะขออาสาอีกเช่นเคยค่ะ ขอเป็นไกด์ส่วนตัวให้เพื่อนๆ พาทุกท่านชมบรรยากาศของอเล็กซานเดรีย Virginia ย่านที่เราอาศัยอยู่นะคะ ว่าจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไร เดินมาถึงตรงนี้เราว่าจะลงไปข้างล่างสักหน่อย แต่พอดีเราเหลือบไปเห็นนกขนาดใหญ่สองตัว เลยนั่งตรงนี้เงียบๆ มองดูเขา มองไกลๆนกอะไรไม่รู้เหมือนนกเพนกวินเลยค่ะ รูปร่างลักษณะ เราก็ใช้มือถือของเราค่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ จะเห็นว่านกมีลักษณะสีน้ำเงิน แล้วก็ยืนรอคอยจับปลาอยู่นะคะ เวลามองไกลๆเนี่ยคือแสงสะท้อนแล้วก็ทำให้เขามองดูเหมือนนกเพนกวินสองตัวยืนอยู่ค่ะ สรุปแล้วเราก็ไม่ได้เดินลงไปนะคะ เพราะว่านั่งดูนกเพลินๆไปปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาไม่รบกวน แล้วเราก็ได้เดินข้ามข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
โอ้ดูว่าเราเจออะไร ตรงนี้ ที่รัก you miss it พุ่มนี้เยอะมาก เดี๋ยวขากลับจะเดินออกมา ออก จะเดินมาเก็บ
เราข้ามถนนมาอีกฝั่งค่ะ ก็จะเจอฝูงห่าน แล้วก็ลูก Black berry ที่เขายังไม่สุกเต็มที่นะคะ ขึ้นชื่อว่าห่านเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะหวงพื้นที่เขาหรือเปล่า ชาวเดินผ่านฉลุยค่ะ ส่วนเรายืนเก้ๆกังๆ งั้นก็ขอถ่ายรูปแบล็คเบอร์รี่ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน
เยอะมาก ห่านเขาก็กินแต่ใบไม้ เขาไม่กิน blackberry อ่ะ มันเปรี้ยวอ่ะ
จะไปต่อหรือจะพอสำนี่เนาะยืนเก้ๆกังๆห่านมันจะตอดเราไหมเนี่ย เราก็ค่อยๆดูท่าทีและอาการของพวกเขาค่ะว่าเขาจะดุไหม สรุปแล้วเขาก็ชินกับคนค่ะ ค่อยๆเดินห่างออกจากเราไป
เราก็จะเดินค่อยๆเดินผ่านเข้าไปนะคะ
พอมั่นใจว่าเขาไม่ดุแล้วก็ไม่ห่วงพื้นที่ เราก็จะกลับไปที่ต้นแบล็คเบอร์รี่ เก็บแบล็คเบอร์รี่ไปกินค่ะ
How's that? Look, look at me. Okay, oh no.
คนที่นี่เขาไม่นิยมกินกันค่ะแบล็คเบอร์รี่ป่า อาจจะเป็นเพราะมันเปรี้ยวแล้วก็เหตุผลอื่นใดๆก็ตาม
Oh my god,
แต่
nothing good.
พอมาเห็นอย่างนี้มันก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเมืองไทยบ้านเรามันก็ไม่มีนะเนาะ เปรี้ยวปากอยากกิน เพราะเราคนไทยเราก็ชอบกินของเปรี้ยวๆอยู่แล้ว สมัยเป็นเด็กไปเล่นตามป่ากับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีพวกตะข้อตะขบมะยมอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้สอยกินกัน พวกลูกหว้า มาอยู่ที่นี่มาเจอไอ้ลูกแบล็คเบอร์รี่นี่
Nobody eat, I gonna eat.
ก็หวนให้คิดถึงชีวิตในวัยเด็กนะคะ
อุ้ยมีน้ำด้วยต้องเก็บระวัง
I think they're too sour for Americans. Even the black ripe ones are sour. It's too early in the season. Americans like the sweet ones. Thai people eat the <laughs> peel,
Sour.
peel ma. Oy.
มันก็เก็บยากนิดนึงแหละ ถ้ามีกรรไกรมานี่มันจะเก็บง่ายกว่าตัดเอาง่ายดี อันนี้มันมีหนามด้วย เรามีกล่องมาด้วยค่ะ เราก็จะเก็บใส่กล่อง เอาไปใส่ตู้เย็นที่บ้าน ทำพริกน้ำปลากินค่ะ
นี่ เดี๋ยวสิ นี่ มันเปรี้ยวค่ะ จะเอาไปกินแทนมะม่วง จะไปทำพริกน้ำพริกน้ำปลาใส่
These things are sour, sour. My God, they're sour.
Sour. Thai people love love sour. Fruit sour is good vitamin C. And berry is uh, good for my uh pre-mom too, right?
I hope so. <laughs>
ใบมะกรูดใบมะกรูด Jewish.
I like sour fruit, so I gonna pick young blackberry take home to eat. ตรงพื้นที่ที่เรามาเก็บเนี่ยก็มีสระน้ำด้วยค่ะ เห็นเขามีป้ายปักไว้ว่าให้ตกปลาได้ แต่การที่จะตกปลาที่นี่ก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะต้องมีใบอนุญาต และเขาเขียนที่ป้ายไว้นะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยให้หนึ่งคนเนี่ยตกปลาชนิดนี้ได้สี่ตัว สมมุติว่าเป็นปลาช่อน ปลาช่อนคุณสามารถตกได้สี่ตัว ตกปลาซิวได้สี่ตัวแค่นั้นค่ะ ถ้าคุณไม่มีใบอนุญาตในการตกปลาแล้วคุณมาตกที่นี่ ตำรวจมาเจอนี่ก็จะโดนค่าปรับเยอะค่ะ ไม่คุ้มกัน ถึงแม้ว่าเราจะมีเบ็ดตกปลาอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะไปตกปลาตามสถานที่ต่างๆที่เขาให้ตกปลาได้นะคะ จะจะต้องเป็น เฉพาะคนที่เขามีใบอนุญาตเท่านั้นค่ะ ไม่งั้นจะโดนค่าปรับ ใบอนุญาตตกปลานี่ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อยค่ะ พอมีแล้วก็สามารถไปตกปลาได้แต่แล้วก็ต้องตกได้ในจำนวนจำกัดด้วยค่ะ บริเวณสวนสาธารณะนี่นะคะ ก็ติดกับสวนน้ำค่ะ วันเสาร์อาทิตย์นี่พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็พาเด็กๆมาเล่นสวนน้ำกันที่นี่เยอะเลย เราเก็บ Black berry มาแค่พอประมาณค่ะ เอามาแค่พอกิน มาทำพริกน้ำปลากิน โอ้ยรสชาติเปรี้ยวดีแท้ๆ
โอ้ อร่อย
วิถีคนไทยในอเมริกาเรื่องอาหารการกินแล้วก็สิ่งต่างๆที่อยากจะแชร์กับเพื่อนๆในอาทิตย์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ